โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
จุงฟราว Top of Europe หลังจากทานอาหารเสร็จบนเรือ พิธีกรนิว ชัยพล พาไปเจิมสถานที่ท่องเที่ยว เดินชมเมืองอินเทอร์ลาเคนกัน ในวันที่บรรยากาศสบายๆในย่านเมืองเก่า ไปติดตามกันต่อเลยครับ
เอาละครับถึงเมืองอินเทอร์ลาเกนเรียบร้อยแล้วครับเราลงมาจากเรือครับเดินมาในเมืองแห่งนี้ครับต้องบอกว่าอินเทอร์ลาเกนเนี่ยเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาเป็นอย่างมากครับเพราะว่าถือว่าเป็นเมืองที่เป็นจุดศูนย์กลางของสวิสก็ว่าได้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนครับไม่ว่าจะเป็นเลาเทอร์เบอร์เนนกินเดอร์วอลจะขึ้นจุงฟาวหรือว่าจะไปเซอร์แมทที่เป็นที่ตั้งของแมทเทอร์ฮอร์นก็จะมาพักตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนเมืองที่พักตรงกลางและก็ไปต่อเรียกว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากรวมไปถึงเราจะพาไปดูโอทาวครับของอินเทอร์ลาเกนแห่งนี้ตามผมมาเลย จุดนี้ครับที่เราเห็นด้านหลังผมนี่จะเรียกว่าประตูน้ำก็ได้หรือว่าจะเรียกว่าเป็นเหมือนเขื่อนนะครับที่แบ่งสองฝั่งด้วยกันอย่างที่ผมบอกว่าอินเทอร์ลาเกนเนี่ยคือ2ทะเลสาบก็คือทุนกับเบียนเราอยู่ฝั่งทุนเนี่ยเขาบอกว่าระดับน้ำของทะเลสาบเขาไม่เท่ากันก็เลยจำเป็นต้องมีประตูน้ำอันนี้เพื่อรักษาระดับน้ำของสองฝั่งนะครับให้เสมอกันจะได้ไม่เป็นอันตรายนั่นเองส่วนถ้าใครเห็นจุดนี้อันนี้นะครับเหมือนจะเป็นแพะอันนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอินเทอร์ลาเกนส่วนด้านบนนู้นครับเราจะเห็นบนยอดนู้นเลยนะครับเกือบถึงยอดเนี่ยจะมีเหมือนหน้าคนอยู่ หน้าคนตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าครับของที่นี่เขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งครับชื่อว่าฮาเดนมอนสลีย์นะครับก็เป็นคนที่อยู่ทางเทือกเขาฝั่งนู้นและเขาทำผิดครับทำให้ถูกสาปให้อยู่ในภูเขาแห่งนี้ตลอดชีวิตของเขาเราก็เลยเห็นเป็นรูปร่างเหมือนหน้าคนนั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของทางสวิตเซอร์แลนด์เขานั่นเองครับเอาละเดี๋ยวเราจะเดินต่อครับเพื่อไปที่โอทาวของอินเทอร์ลาเกนกัน ระหว่างทางที่เราเดินมาครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมีธงอยู่ครับ3ธงด้วยกันแน่นอนอยู่แล้ว1คือธงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์2คือธงของเบิร์นครับที่เป็นรูปหมีและ3ครับสีเหลืองอีกอันหนึ่งจะเป็นธงที่เป็นแพะภูเขาที่เมื่อกี้เราเห็นของอินเทอร์ลาเกนไปแล้วเป็นสีขาวแต่ที่นี่ครับอุนเทอร์ซินครับจะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัย medieval ครับถ้าเราสังเกตเห็นอาคารของเขาเนี่ยจะเป็นอาคารสไตล์ medieval ที่จะมีหน้าต่างอยู่แบบนี้ แล้วก็หลังคาครับจะยื่นออกมาเยอะกว่าปกติ เพราะเขาบอกในสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้คนส่วนมากจะทำอาชีพที่เป็นชาวนาเป็น farmer กัน เวลาฝนตกครับเขาจะได้สามารถทำงานได้ สามารถป้องกันฝนได้นั่นเองสำหรับหลังคาที่ยื่นออกมาเยอะๆ จุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่คือ Town Square ก็ว่าได้ครับ สมัยก่อนจะเป็น market ครับ เป็นตลาดอยู่บริเวณนี้ ด้านหลังจะมี church อยู่ครับ ที่เป็นหอนาฬิกาที่เป็นจุดรวมพลตรงนี้ แล้วก็จะมีน้ำพุที่เป็นเด็กเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่ก็เป็นเหมือน statue เล็ก ๆ ให้เป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่บริเวณนี้ ถ้าใครเห็นน้ำแบบนี้สามารถทานได้นะครับ ทุกจุดเลยของสวิตเซอร์แลนด์เราสามารถเอาขวดมาเติมแล้วก็ดื่มได้เลยเป็น drinkable water ครับ อันนี้แหละครับเป็นบริเวณเล็กๆ ของ Old Town ของอุนเทอร์เซนครับ นี่ครับ อันนี้เลยนี่คือหนึ่งใน ร่องรอยครับที่บอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองเก่าแก่มากนี่คือกำแพงเมือง ตั้งแต่สมัยก่อนเลย แต่ปัจจุบันนี้ก็ถูกสร้างรวมกันกลายเป็นตึกไปแล้ว แล้วเขาบอกตรงนี้แหละจุดนี้เลย มุมนี้เลยครับคือประตูเมืองที่เข้าไปในเมืองชั้นในนั่นเอง เดินมาเรื่อยๆครับ เราก็จะมาถึงตรงเส้นที่เรียกว่าเป็นเส้น main เส้นกลางของอินเทอร์ลาเกนก็ว่าได้ เราเห็นทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนสนามหญ้าใหญ่ ๆ เลยครับ ที่เป็นที่โล่งมานั่งเล่นนั่งชิลปิกนิกกันได้ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมหรู เป็นร้านอาหาร รวมไปถึงเป็นแหล่งช้อปปิ้งของอินเทอร์ลาเกนด้วยนะครับ ก็สามารถมาเดินได้ใครมาอินเทอร์ลาเกนยังไงเส้นนี้ก็ต้องมาเดิน ส่วนมุมนู้นไกลๆครับ วันนี้ หมอกยังเยอะอยู่ครับ เราจะเห็นจุงฟาวได้ถ้าในวันที่อากาศดี รวมไปถึงกิจกรรมที่คนชอบมาเล่นที่นี่การสาย extreme หน่อยก็คือ paragliding นั่นเองนะครับ เราจะเห็นอยู่เต็มฟ้าเลย หันไปทางไหนก็จะเห็นครับ คนเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เขาก็จะมาสิ้นสุดลงตรงบริเวณนี้แหละ แล้วก็เดินเล่นเที่ยวกันต่อในเมืองแห่งนี้ได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเดินช้อปปิ้งเดินเล่นหาอะไรทานถ่ายรูปกันตรงนี้ชิลๆครับวันนี้ในอินเทอร์ลาเกน เอาละครับเมื่อกี้ผมก็เดินเล่นครับเดินไปสุดนู่นไปกินไอติมเดินเล่นถ่ายรูปอยู่บริเวณนี้ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะพามาช้อปปิ้งกันครับเราพามาร้านนี้เลยร้านนี้ชื่อว่า Kirchhofer นะครับร้านนี้เป็นศูนย์รวมของแบรนด์นาฬิกากว่า 70 แบรนด์เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าว่าจะอลังการขนาดไหนเผื่อจะได้ของฝากของขวัญติดไม้ติดมือกลับบ้านครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วครับคือตั้งแต่แรกที่ผมบอกเลยว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยโด่งดังเรื่องนาฬิกาครับผมเลยพามาในโซนของนาฬิกาก่อนเลยละกันที่นี่ครับกว่า 90% เป็นแบรนด์นาฬิกาของสวิตเซอร์แลนด์ และผมจะพามาดูนาฬิกาที่นี่ว่าจะมีหลากหลายขนาดไหนตามผมมาเลยครับนี่ครับตรงนี้ครับก็จะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับที่เราคุ้นตาคุ้นหูกันก็มี TAG Heuer นะครับก็มีเหมือนกัน Montblanc ก็มี Rado ก็มีคือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองที่คุณภาพเรียกว่าใหม่กริ้งก็มีเช่นเดียวกันคือใครชอบนาฬิกาตรงนี้ผมว่าเป็นสวรรค์เลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยความพิเศษอย่างหนึ่งคือผมนัดพี่น้ำไว้นี่ครับพี่น้ำครับพี่น้ำพี่น้ำนี่ไงพี่น้ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ครับพี่น้ำครับที่เมื่อกี้ผมกล่าวถึงไปแล้ว
ค่ะ
พี่น้ำเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นี่
ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
ถ้าลูกค้าคนไทยมาที่นี่ก็ถามหาพี่น้ำได้เลย
ใช่ค่ะ
พี่น้ำครับ
ค่ะ
ในนี้ผมเห็นมีแบบน่าจะแบบหลายร้อยเรือนเลย
ถูกต้องค่ะ
เรือนไหนที่พี่น้ำคิดว่าเหมาะสมกับผมแล้วกันให้พี่น้ำโชว์ให้ผมดูหน่อย
เหมาะกับคุณนิวใช่ไหมคะ
ครับพี่น้ำครับ
ด้วยบุคลิกแบบนี้ด้วยมีความที่เป็น modern ด้วยมีความเป็นตัวของตัวเองมีบุคลิกเป็นของตัวเอง
ครับ
เราก็ต้องดูนาฬิกาที่มันมีบุคลิก
ตามมาครับมาดูว่าพี่น้ำจะแนะนำนาฬิกาเรือนไหนที่เหมาะกับผมบ้าง อันนี้แบรนด์อะไรครับพี่น้ำครับ
อันนี้เป็น Bulgari นะคะ
บูการี
Bulgari ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้
โห
นาฬิกาเนี่ยมันจะมีทั้งความบาง และก็ความใส่สบาย ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่เป็น tourbillon ที่มีความแทบจะเป็นหนึ่งใน
ครับ
tourbillon ที่บางที่สุด
ทูบิยองคือ
นาฬิกา tourbillon คือนาฬิกาที่ มันจะมีตัวต้านแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะมันก็จะทำให้กลไกเนี่ยมันจะบอกเวลาได้
จะเสถียรกว่า
ถูกต้องค่ะ
ขออนุญาตสัมผัสได้ไหมครับ
สัมผัสได้ค่ะนาฬิกาถ้าไม่ลองเราไม่ทราบว่า มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า
โอ้ บางมาก
บางมากค่ะ
แล้วสีสวยมาก
สีสวยเหมาะกับบุคลิกของคุณนิว
ราคาเท่าไหร่ครับพี่น้ำครับ
ราคาก็ต้องเหมาะกับคนใส่ด้วยใช่ไหมคะเรือนนี้ราคาเบาๆค่ะอยู่ที่ 141,000 สวิสฟรังก์
141,000 สวิสฟรัง
ค่ะ
คูณประมาณ 40 ก็
คูณประมาณ 40 ค่ะ 4 ล้าน 6ล้านกว่าๆใช่ค่ะ
6 ล้าน 6 ล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับ แปะปิ๊กครับว่าไงครับแปะปิ๊ก อ๋อพี่ปิ๊กบอกคืนไป
ขึ้นไป
สวยงามมากถ้าเกิดใครเป็นแฟนนาฬิกาใครชื่นชอบนาฬิกาผมเชื่อเลยว่าจะ หลงรักแล้วก็เรียกว่า สนใจ
ใช่ค่ะ
ในเรือนนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าเธอดูรายละเอียดข้างในลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยกลไกของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะบางแต่กลไกเขาเยอะมากๆในเรือนนี้
เขาเยอะมากๆค่ะ
นี่ก็เป็นเรือนหนึ่งที่พี่น้ำบอกว่าเหมาะกับผมมากๆเหมาะไหมเม้นมาหน่อยแล้วกันว่าเหมาะหรือเปล่านะครับใครเป็นแฟนนาฬิกาลองพูดคุยกันหน่อยว่าเหมาะกับผมไหมมีสิ่งหนึ่งผมอยากถามพี่น้ำพอมาดูบูการีปุ๊บเนี่ยช่วงนี้ เขาบอกมีบูการี X กับลิซ่าที่นี่มีไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นลิซ่า ของสินค้าเข้ามาเนี่ยอยู่กับเราเพียงแค่2วัน
โซเอาทันที
โซเอาทันทีแต่มันคือจังหวะพี่จะบอกเสมอว่าเวลาที่เราซื้อนาฬิกาเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่กันไม่ได้กันไปแต่ว่าวันนี้มาเนี่ยนาฬิกาเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าค่ะ
นี่ครับนี่คือบูการี X กับลิซ่าของ Blackpink ของเรานี่แหละของประเทศไทยเรานี่แหละซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากหายากมาก
หายากค่ะ
ความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้คืออะไรครับพี่น้ำครับ
ความพิเศษก็คือลิซ่าเนี่ยเขามา X กับบูการีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วความต่างจากบูการีโดยทั่วไปเนี่ยก็คือหน้าปัดซึ่งโดยปกติมันจะเป็น brass
ครับ
แต่เรือนนี้เนี่ยมันจะเป็น mother of pearl ที่มันจะเป็นเหมือนตารางหมากรุกเนี่ยค่ะ
เป็นเหมือนโมเสสเล็กๆ
มันก็เลย โมเสกเล็กๆซึ่งนาฬิกาที่เมื่อไหร่ที่มันเป็น mother of pearl เนี่ยพอมันขึ้นอยู่กับข้อมือผู้หญิงมันจะขับให้ผิวเราสวยขึ้น
นี่คือสุดยอดของนาฬิกาแล้ว อ่ะ
คงต้องเซอร์ไพรส์ภรรยาแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวโทรหาภรรยาก่อนถ้าไม่รับนี่อดนะ นี่ครับพามาช้อปปิ้งนะครับผมก็ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปฝากภรรยาสุดที่รักสักหน่อยนะครับผมเอาล่ะใครมาที่อินเทอร์ลาเกนนะครับและเป็นสายช้อปปิ้งอยากซื้อของที่นี่ราคาดีมากครับมาติดต่อพี่น้ำได้เลยครับ วันนี้โชคดีมากครับ เมื่อกี้ช้อปปิ้งเสร็จแล้วครับ แล้วก็คุณ CEO นะครับของที่นี่นะครับเพิ่งประชุมเสร็จพอดีคุณสเตฟานลินเดอร์นะครับ ก็เลยให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ I heard that you have another branch up in the mountain, right, in the Jungfrau, right? For the duty free.
Yes, indeed. So we have the highest point of sale in the world selling luxury watches.
Wow.
This is at 3,600 meters over sea level. A very nice selection of brands. And the people that buy a watch up there, they get a certificate signed by our team stating that the watch was purchased in the highest point of sale, dated, signed, and everything. So the experience is unique. And when they buy a watch there, they have a unique memory to bring back home to Thailand.
ว้าว ก็เมื่อกี้นี้นะครับคุณลินเดอร์บอกว่าเขามีอีกสาขาหนึ่งครับอยู่บนยุงฟราวเลย อันนั้นจะเป็น duty free ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ และใครที่ไปซื้อนาฬิกาบนนั้นจะได้ certificate ที่เป็น special เลย บอกว่าเป็นแบบ memory ที่เราซื้อนาฬิกาบน duty free ที่สูงที่สุดในโลกนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็น memory ที่พิเศษมาก ๆ เลย Thank you so much for today.
Thank you so much.
ครับ
It was a pleasure. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุดฟินกับการนอนโรงแรมบนยอดเขาพิลาตุสที่สูงที่สุดแบบพาโนรามาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตื่นเต้นกับการนั่งรถไฟล้อเฟืองไต่ขึ้นเขาชันถึง 45 องศา พร้อมอาหารระดับพรีเมียม และสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ตามสไตล์ The First Tour and Travel เดินทางวันที่ 4-12 ธันวาคม 2567 จำนวน 9 วัน 6 คืน จากราคา 172,900 บาท เหลือเพียง 157,900 บาท โทร 065 879 3936
จานนี้นะครับเขาแนะนำเลยนะครับเป็นกามองแบร์ครับเป็นชีสนะครับเราไปทอดทานกับสลัดนะครับ เยิ้มๆฉ่ำๆยืดๆกันไปเลยผับหรือว่าบาร์หรือว่าร้านอาหารที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมีกระดิ่งแบบนี้ห้อยอยู่ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนก่อนนะครับ อย่าเผลอไปสั่นกระดิ่งเด็ดขาดนะครับ เพราะคุณต้องเลี้ยงน้ำเขาหนึ่งรอบครับ